สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานดอกค่ะ รู้สึกว่าเห็ดออกห่าง เมื่อวานมานี่ได้เห็ดเขาไข่หลาย แต่ผัดมามื้อนี้ได้บ่ค่อยหลายพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นกันค่ะ ว่าหนุ่ยสิหมานบ่หมาน อันนี้ก็ต้นคลิปก็ให้จ่มแหน่เด้อค่ะ ผู้โทรมาสั่ง เมสเซนเจอร์มาสั่งเห็ดน่ะ อย่ามาหาสั่งเล่นหลายเด้อพี่น้อง อย่ามาล้อเล่นกับคนเด้อค่ะ บางเทื่อมาสั่งเล่นๆ แหม จักว่าหยังก็เฒ่าละเด้ บ่แม่นบ่เฒ่า แล้วก็เฮาก็บ่ได้ไปถามเพิ่นต่ออีกแหละ บ่อยากไปร่ำไรนำ กะถ้ากฎของหนุ่ยก็คือ ถ้าแม่นว่าสั่งของก็คือต้องโอนเงินก่อนเนาะค่ะ หนุ่ยจั่งสิส่งของให้ อันนี้ให้เพิ่นโอน เพิ่นก็บ่โอนจักเทื่อ ก็เลยบ่ส่งของให้เพิ่น มันก็เฮ็ดให้เฮาเสียโอกาสในการขายให้คนอื่น ไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นกัน ดอกสอง ทำไง ขาสั่นนะเนี่ย โอ้ เห็ดเขาไข่ เอา บานเลย ดอกอย่างงามเลย ดอกหนึ่ง ออกจากป่าเห็ดแล้วก็มานั่งขายบักพีพวนพี่น้อง บักพีพวนนี่หนุ่ยก็เปิดรับออเดอร์ละเด้อค่ะ ไผอยากได้ก็ติดต่อมาได้นะคะ นี่ค่ะ กำลังแดงๆ เลยค่ะ ช่วงนี้ก็หายากแน่ล่ะค่ะ แต่ก็พอมีให้อยู่ ลูกที่มันสุกแฮงๆ นี่ก็มันก็หล่นแตกในพื้นเด้อจ้ะ หนูได้กี่ดาวลูก ไปหับบักจัดเปอร์มาจากโรงเรียนแล้วเด้อค่ะ
อยากกินเค้ก
อยากกินเค้ก โอ้ย นี่คือผลงานของจัดเปอร์นะครับ
อยากกิน
อุ้ย คุณครูให้หนูระบายรูปอะไรลูก ได้กี่ดาวเนี่ย
ตำรวจ
ตำรวจเหรอเนี่ย ใช่เหรอลูก
หนูจะหมุนหมุนดู
โอ้ หนูได้สามดาวด้วย
หนูก็ดาว ดาว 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 มันก็จะเป็นขนม
เหรอ
เห็นไหม มันเป็นขนมกินน้ำน้ำน้ำ
โอ้ย อีหยังก็จะเป็นของกินเนาะ รอรอกินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง
น้ำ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 
เออ ใครเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหนู ใครเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ป้าอูหรือเปล่า ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย อาจารย์นิสัยบ่ดีเลยนี่ เอ๊
เอ้ย กระดานนั้นมันจะตกอ่ะ
ไหน ตรงไหนอ่ะ
นี่
อ๋อ ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรน่ะ เขาเรียกอะไรนะ กุญแจมือ
กุญแจมือ
เอาไว้จับผู้ร้าย เขาเป็นตำรวจเหรอลูก
ใช่
เหรอ หนูได้กี่ดาว
10 ดาว
อู้ หนูได้สามดาว เก่งจังเลยเนาะ
นี่แม่ขอดูรูปหนูหน่อย
รูปหนูอยู่ไหน
กินเนื้อหมูนะ
อ่ะ กินเลย อร่อยไหมลูก
อันน้ำตกคือน้ำใสอะ
วันนี้กินวุ้นเส้น